สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะ วันนี้สาว โอ้ เครื่องบินค่ะ เสียงดังเครื่องบิน เอาค่ะ วันนี้ก็สาวเรณูก็มาทักทายนะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย กลัวไม่ทันค่ะ วันนี้พอดีว่าไปหาหมอ หมอนัดนะคะ หมอนัดก็เลยว่าไปหาหมอ วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานแล้ว ลาป่วยนะ วันนี้ไม่ได้ไปทำงาน ร่างกายไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยไปหาหมอ ก็จะมาเล่า <laughs> มาเล่าอีกแล้ว มาเล่าขั้นตอนการไปหาหมอเมืองนอกเด้อค่ะ สำหรับสวีเดนเด้อค่ะ สาวเรณูก็ไม่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นเหมือนกับสาวเรณูไหมนะ แต่ว่าแตกต่างกับเมืองไทยมากค่ะ พอดีว่าความจริงอะสาวเรณูอะต้องเป็น อยากไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าขั้นตอนโทรหาสองที่ ก็ไม่มีที่ลงค่ะ ก็เลยเขานัดวันนี้นะคะ อยู่เมืองนอกเด้อค่ะ ไปหาหมอไม่ใช่ว่าอยากไปก็ไปเด้อค่ะ ต้องโทรนัด โทรคุย ถามอากงอาการนะคะ ถ้าไม่ได้ฉุกเฉินจริงๆเนี่ยไม่ได้ไปนะคะ โรงพยาบาลนะคะ กว่าจะได้คิว ต้องโทรนะคะ นัดเวลา แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ วันนี้ 10 โมงครึ่งค่ะ พอดีอนามัยอยู่ข้างบ้านนะคะ สาวเรณูก็เดี๋ยว 10 โมงครึ่ง เหลืออีก 10 กว่านาทีก็ไม่เป็นไรค่ะ ขับรถ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ เนาะ นี่แหละ เรานัดเวลา 10 โมงครึ่งก็คือ 10 โมงครึ่งนะคะ สวีเดน ยุโรปทั่วกันค่ะ เวลาคือเป็นเวลาสำคัญที่สุดค่ะ ทำงานอะไรก็ช่าง อะไรก็ช่าง เหมือนรถเมล์รถไฟ ถ้าคุณขาดครึ่งวินาทีก็ไม่ได้ วิ่งตามเขาก็ไม่ได้จอดนะคะ เขาไม่รอเองนะคะ เมืองไทยเนี่ย โอ้โห รอไปเถอะค่ะ รอนะคะ อ้าว รถมาแล้วค่ะ ไปกับแฟน <laughs> เดี๋ยวจะมาเล่าต่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อค่ะ เด้อค่ะ เอาค่ะ คุยกันต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อยู่เมืองนอกนะคะ อู้ ตาสาวเรณูแดงพอดีสระผม เนี่ยค่ะ แบบเราก็ไม่ได้ไปอย่างที่เรานี่นะคะ ต้องใช้เวลา ต้องรอค่ะ พอเราไม่ได้แบบเป็น เขาเรียกอะไรอะ ฉุกเฉินนะคะ แบบฉุกเฉินเหมือนแบบอุบัติเหตุหรือเจ็บปวดอะไรเงี้ยค่ะ หัวจงหัวใจเงี้ย เราไม่ใช่ไง คือแบบเราแค่มีรู้สึกเจ็บเงี้ย เราก็ต้อง เขาก็ไปดูอาการเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราอะไปแล้ว ไปโรงพยาบาลแล้ว เนี่ยค่ะ ขั้นตอน อีก 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ แล้วค่อยดูกันว่าจะเป็นยังไงเด้อค่ะ แล้วดู สวยมากค่ะ สวยนะคะ สีสวยมาก สีสวยมาก แล้วดูใบไม้ผลิ เอาค่ะ จะถึงแล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เด้อค่ะ บรรยากาศอนามัยเมืองบ้านสาวเรนูเด้อค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมานั่งนี้ได้ก็ต้องนัดก่อนนะคะ <laughs> รอคุณหมออยู่นะคะ ดูบรรยากาศอนามัยสวีเดนนะคะ สวยมาก สะอาดมากค่ะ สะอาดมาก สาวนุไม่กล้าให้ดูใกล้ๆนะคะ ไม่ให้ดูเยอะ สาวนุไม่กล้าให้ดูเยอะ Älskling, säg till honom 95 nummer.
Nej, han har redan varit och luckan.
Ja, det är de tryck.
Han har redan Pratat med dem.
Aha, de är tryck 95.
Han har varit och pratat med dem.
Aha.
Nej, du.
โอเคนะคะ สาวนุก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูคลิปของสาวเรนูและติดตามสาวเรนูเด้อค่ะ อันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาหาหมอเมืองนอกนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ